ครับขอกราบถวายความเคารพท่านพระครูประกาศโพธิคุณ เจ้าวาดวัดโพธิ์ทูล พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพเจ้าข้า ครับและขอสวัสดี คุณพ่อประยูรเงินทิพย์ไวยาวัจกรวัดโพธิ์ทูล วันนี้ ท่านก็ให้โอกาสผมนี้ ได้ประชาสัมพันธ์ ในงานบำเพ็ญบุญกุศล คุณพ่อราเชนเพิ่มสุข ผู้วายชนคนที่จากไปยังไม่มีวันกลับ ซึ่งในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่สองของการบำเพ็ญบุญกุศล เพื่อที่เราทุกท่านทุกคนนั้นจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ไปให้กับผู้วายชนคนที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งในค่ำคืนนี้ คณะท่านเจ้าภาพนั้นได้รับเกียรติจากคุณณรงค์คุณสุวรรณจันทร์กพอ พร้อมด้วยคุณสกลวัฒน์คุณสุวรรณีภูสมบัติ ได้รับเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัย ให้กับพระคุณเจ้าในค่ำคืนนี้ และคณะที่สองที่ร่วมบุญในคืนนี้ก็คือคุณป้าทัศนี จันสถานนท์ บ้านหัวสะพาน และเจ้าภาพที่สามที่มาร่วมกันในค่ำคืนนี้ ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลจำปารอซึ่งนำโดยท่านศิวกรนิรันดรซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาลอ ซึ่งมีสามเจ้าภาพด้วยกัน และเจ้าภาพหลักก็คือเจ้าภาพ ของภรรยาลูกๆและหลานญาติมิตรของผู้วายชนคนที่จากไป ครับการบำเพ็ญบุญกุศลนี้เราจะตั้งบำเพ็ญบุญกุศลเป็นเวลาสามค่ำคืนก็ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่สองในวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ก็เป็นค่ำคืนที่สามของการบำเพ็ญบุญกุศลแต่ในวันพรุ่งนี้ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีคณะท่านเจ้าภาพนั้นก็ได้กราบนิมนต์ หลวงพ่อท่านพระครูประกาศโพธิคุณเจ้าวาดวัดโพธิ์ทูลแสดงธรรมหนึ่งธรรมาสหรือหนึ่งกันในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันพรุ่งนี้ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นเดินทางมาร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศล ก่อนเวลาสักเล็กน้อยครับการบำเพ็ญบุญกุศลนี้ เราไปงานศพ เราได้อะไรจากงานศพบางท่านนั้นบอกไปงานศพไม่ดีพระจะสวดแต่คำว่ากุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัปยากตาธรรมา แต่ความจริงแล้ว ทุกท่าน ทุกคนที่เดินทางมา ร่วมกันรับฟังพระภิกษุสงฆ์สวดพระอภิธรรม ไม่ว่า พระจะสวดอะไรพระกล่าวคำคำแรก ว่ากุศลธรรมา ความจริงแล้วคำนี้พระพุทธองค์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ตรัสในโลกมนุษย์นี้ด้วย แต่พระพุทธองค์นั้น ในพรรษาที่เจ็ดได้หยิบยกเอาพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี้ ไปแสดงโปรดพุทธมารดาของพระองค์ท่าน บนสวรรค์ชั้นที่สอง ที่เราเรียกกันว่าชั้นดาวดึงส์ ในพรรษาที่เจ็ดนี้พระพุทธองค์แสดงธรรม ให้กับเทวดา แปดหมื่นสี่พัน โกฏรวมทั้งพรหมด้วย เมื่อฟังพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์จบแล้ว เทวดาและพรหมนั้นได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเบื้องต้น และสำเร็จเป็นพระอนาคามีเบื้องสูง ถึง แปดหมื่นสี่พัน โกฏด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราทุกท่านเราทุกคน มารับฟังพระภิกษุสงฆ์ของวัดโพธิ์ทูล ซึ่งวันนี้ ประธานสงฆ์ก็คือท่านพระครูประกาศโพธิคุณเจ้าวาดวัดโพธิ์ทูลนั้นจะเป็นองค์ต้นเสียงของการสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้ คำว่ากุศลากุศลานี้แปลถอดความเป็นไทยว่ากุศล วันนี้ท่านได้ยินพระสวดคำว่ากุศลธรรมมาแปลถอดความว่าธรรมเหล่าใด ที่เป็นกุศลให้ผลเป็นความสุข อกุศลธรรมมา ธรรมเหล่าใดที่เป็นอกุศล ให้ผลเป็นความทุกข์ อัพยากตาธรรมมาธรรมเหล่าใด ที่เป็นอัพยากฤตเป็นธรรมกลางๆ จะสุขก็ได้ จะทุกข์ก็ได้ พระพุทธองค์ตรัสไว้ เรื่องกุศลธรรมนี้สามคำนี้แต่ในจริงๆแล้วในพระคัมภีร์นั้นจะเขียนว่าสามติกะ สามติกะก็คือสามวาระสามอย่างสามเรื่องสามตอนเราทุกท่านทุกคนนั้นก็จะได้ยินกันในงานศพเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราถือว่าคุณพ่อ ราเชนเพิ่มสุขผู้วายชนคนที่จากไปนี้เป็นสะพานบุญให้เรา ที่ให้เราทุกท่านทุกคนนั้นได้มาร่วมกันรับฟังพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เป็นธรรมะอันยิ่ง ธรรมะอันประเสริฐ ธรรมะสูงสุดของศาสนาพุทธ ที่พระพุทธองค์นั้น หลังจากที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ใช้เวลาเจ็ดปีจึงเอาพระอภิธรรมนี้มาเผยแพร่ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ในโลกสวรรค์ที่ร่วงลับไปแล้วแล้วได้ไปเกิดเป็นเทวดา ในโลกมนุษย์นี้พระพุทธองค์นั้นได้หยิบเอาพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี้ มาแสดงกับพระสารีบุตรซึ่งพระสารีบุตรนั้น จะคอยไปปฏิบัติรับใช้ ในช่วงเวลายามเช้า ที่พระพุทธองค์นั้นลงมาบิณฑบาตที่ทวีปอุตรกุรุทวีปก็คือทวีปที่มีมนุษย์ อยู่อาศัยอีกทวีปหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วโลกโลกมนุษย์นี้มีทั้งหมดสี่ทวีปด้วยกันเมื่อ พระสารีบุตรฟังจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระสารีบุตรก็จำแล้วก็หยิบยกเอาพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี้ มาแสดงธรรมในโลกมนุษย์ ก็แสดงธรรมกับพระภิกษุสงฆ์ถึงห้าร้อยรูปด้วยกัน พระภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูปนี้ ที่มาบวชในศาสนาพุทธของเรา ชาติแต่ปางก่อนของท่านนั้นเป็นค้างคาว และเป็นค้างคาวถึงห้าร้อยตัว อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง พระผู้ทรงพระอภิธรรมสองรูปได้ไปสาธยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี้ ค้างคาวทั้งห้าร้อยตัวนั้นได้ยินว่าพระสองรูปนี้ กำลังสวดมนต์อยู่แต่ฟังภาษา มนุษย์เหล่านั้นไม่รู้เรื่องก็ตั้งใจสดับรับฟัง จนพระทั้งสองรูปนี้ แสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์หรือสาธยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี้จบลง แล้วค้างคาวนั้นเมื่อสิ้นอายุไข ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาทั้งห้าร้อยตนด้วยกันเมื่อหมดอายุไขจากเทวดา ก็คือหนึ่งพุทธันดร นั่นก็คือสมัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีนามว่าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเว้นว่างจาก ศาสนาท่าน สี่อสงไขยหนึ่งแสนมหากัป นั่นก็คือที่ว่างเว้นศาสนาพุทธของเรา จนมาถึงศาสนาพุทธที่มีนามว่าองค์พระพุทธโคดมก็ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราทุกท่านทุกคนนี้ได้เคารพและกราบไหว้นับถือเป็นศาสนาประจำตัวของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาร่วมกันรับฟังพระภิกษุสงฆ์สวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้ ได้อานิสงส์อย่างแน่นอน และกุศลเป็นกุศลผลบุญที่ทุกท่านทุกคนพึงได้รับคำว่ากุศลนี้พระพุทธองค์ตรัสในโลกมนุษย์ใช้คำว่า กุศลสูปสัมปทา ในวันเพ็ญเดือนสามนั่นก็คือวันมาฆบูชาพระพุทธองค์ตรัสเพียงครั้งเดียวในโลกมนุษย์นี้ ซึ่งศาสนาพุทธของเรานั้นล่วงเลยมาแล้ว สองพันหกร้อย ปี พระพุทธองค์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสคำว่ากุศลสูปสัมปทานี้เพียงครั้งเดียว ซึ่งแปลถอดความว่า จงทำกุศลให้ถึงพร้อม ในบทกุศลธรรมานี้ มีคำว่ากุศลจิตตัง นั่นก็คือขอให้ทุกท่านทุกคนนั้น จงทำกุศลจิตนี้ให้พร้อม การทำกุศลจิตให้พร้อมทำอย่างไร อย่างเช่นในค่ำคืนนี้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหกรูปที่จะทำการสาธยายธรรมหรือสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นโปรดสดับรับฟังด้วยอาการอันสงบ ด้วยตั้งจิตเป็นที่เราเรียกพระพุทธองค์เรียกว่ากุศลจิตตัง นั่นก็คือการทำจิตให้เป็นกุศลนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นร่วมกันบำเพ็ญบุญที่เราพึงจะได้รับนี้และหลังจากนั้นเราก็จะได้ร่วมกันกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้กับผู้วายชนคนที่จากไป อย่างไม่มีวันกลับนั่นก็คือคุณพ่อราเชนเพิ่มสุข ผู้วายชนครับเราขอประชาสัมพันธ์กำหนดการของวันอาทิตย์ซึ่งในช่วงเช้านั้นก็จะถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ของวัดโพธิ์ทูลทุกรูป และในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เราก็จะร่วมกันบำเพ็ญทักษิณานุปทาน ก็คือการถวายมัตตกะภัตตาหารในช่วงเพลอีกวาระหนึ่งและในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาเศษหรือพระคุณเจ้า ที่ได้กราบนิมนต์ไว้มาสวดมาติการนั้นพร้อมแล้ว เราก็จะได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหมดนั้นขึ้นสู่ศาลาเพื่อทำการสวดมาติกาญาติสนิทมิตรสหายก็จะได้ทอดผ้าบังสกุลกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้กับผู้วายชนคนที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ นั่นก็คือในวันอาทิตย์นี้ และในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา โดยประมาณ เราก็จะทำพิธีการวางดอกไม้จันทร์เพื่อทำการสลายร่างอันไร้วิญญาณของคุณพ่อราเชนเพิ่มสุข ผู้วายชนคนที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับนี้ให้กลับสู่สภาพเดิม สภาพเดิมนั้นมาจากไหน มนุษย์เหล่านี้พระพุทธองค์ตรัสไว้ เกิดมาจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ และธาตุลม ขณะนี้คุณพ่อราเชนเพิ่มสุขนั้น ธาตุลมของคุณพ่อนั้นไม่มีแล้วก็ถือว่าท่านนั้นได้ทิ้งร่างอันไร้วิญญาณไว้ในโลกาแห่งนี้แล้วแล้วคุณพ่อไปอย่างไรคุณพ่อไปนั้นด้วยกุศลผลบุญที่คุณพ่อได้สั่งสมไว้ในโลกมนุษย์นี้ ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้คำว่าสยังกตานี้ ปุญญานิตังมิตังสัมปรายิกังด้วยกุศลบุญที่คุณพ่อราเชนเพิ่มสุขนั้นได้กระทำไว้ในช่วงตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ และวันนี้ญาติสนิทมิตรสหายเราท่านทุกคนนั้นได้มาร่วมกันบำเพ็ญบุญ เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นบุญสมทบ เพราะฉะนั้นคุณพ่อ ราเชนเพิ่มสุขนี้จะอยู่สุขเย็นใจ อย่างสบายในโลกเบื้องหน้านั้น ก็คือการที่ท่านได้รับอานิสงส์บุญกุศลจากเราท่านทั้งหลาย ที่จะร่วมกันบำเพ็ญกุศลบุญในโลกเบื้องนี้พระพุทธองค์ตรัสไว้ในบทติโรกุตตกันทสูตรซึ่งเป็นบทที่พระพุทธเจ้า ตรัสกับพระเจ้าพิมพิสาร ว่านะหิตัตถะกสิอัตถิโกรักเขถะนวิจติวนิชาตาทิสีนัตถิหิรัญเยนะกะยากะยัง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าในโลกเบื้องหน้าหรือโลกวิญญาณนั้น ไม่มีการทำเกษตรกรรมก็คือการทำนาทำไร่ โกรักกรรมก็คือการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโคกระบือเอาไว้ค้าขาย พาณิชยกรรมก็คือการค้าขายสิ่งของต่างๆและหิรัญยกรรมก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตาในโลกเบื้องหน้าพระพุทธองค์ตรัสไว้ ไม่มี เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์พูดคำนี้กับพระเจ้าพิมพิสาร พึงให้เราทุกท่านทุกคนจงรู้ไว้ว่า เรานั้นเกิดมาเป็นมนุษย์อายุไขหนึ่งร้อยปี ในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีของเรานี้เป็นช่วงของเทวดาชั้น ดาวดึงส์นั้นเพียงหนึ่งวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยปีของเรา ถือว่ายาวนานแล้วแต่การเป็นเทวดานั้นเพียงแค่หนึ่งวันหนึ่งคืนเท่านั้น ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นจงเร่งทำกุศลนี้ให้ถึงพร้อม ครับญาติพี่น้องที่เดินทางมาแล้วก็ขอเชิญขึ้นมาสู่บนศาลาการประเรียนหรือมาร่วมกัน ในศาลาการประเรียนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพระภิกษุสงฆ์ของวัดโพธิ์ทูลนี้ก็จะลงมาทำการสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นที่เดินทางมาแล้ว ก็มาทั้งนั่งกันในศาลาการประเรียนนี้เพื่อที่ จะได้ร่วมกันรับฟังพระภิกษุสงฆ์สวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้การบำเพ็ญบุญกุศลเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้กับคุณพ่อราเชนเพิ่มสุขในค่ำคืนที่สองนี้ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ผมในนามผู้ใช้เสียงนี้ก็ต้องขอขอบคุณแทนคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคนที่ได้เดินทางมาร่วมกันรับฟังพระภิกษุสงฆ์สวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้ ครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้มาร่วมกันรับฟังพระภิกษุสงฆ์อีกหนึ่งวัน และในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนั้น เราก็จะมาร่วมกันรับฟังธรรมนั่นก็คือ ท่านพระครูประกาศโพธิคุณเจ้าวาดวัดโพธิ์ทูล จังหวัดอ่างทองนี้จะขึ้นแสดงธรรมหนึ่ง ธรรมาสด้วยกันหรือหนึ่งกันด้วยกันในวันพรุ่งนี้ ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นมาร่วมกันรับฟังธรรมะดีๆจากท่านพระครูประกาศโพธิคุณเจ้าวาดวัดโพธิ์ทูลตำบลจำปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นอานิสงส์แห่งธรรมทานที่เราเรียกกันว่า เราได้ธรรมะดีๆจากงานศพนั่นเองครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นมาร่วมกันและสำหรับในค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นเดินทางกลับโดยความปลอดภัยทุกท่านทุกคนด้วยความปลอดภัยทุกท่านทุกคนด้วยความเคารพครับในโอกาสนี้และขออนุญาตใช้เสียงเพียงเท่านี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านทุกคน